แวะซื้ออ่าส้มมากินเนาะทุกคน มะกอกคุยแจ่วเหนียวเนาะพี่น้องอืมเป็นแซ่บบ่
นะ ล็อกเข้าอ่ะนะ
ซื้อมักม่วงก่อนเนาะไปกินส้มเพื่อมาแวะซื้อ เอามักม่วงกันเนี่ย
โอ้ย ไม่ไหวเลย
เอาหน่อยหนึ่ง มะกอกตัวนี้
ก่อขายสิบพัน
อ๋อเออ มะม่วงนี่ขายจะได
สิบห้า
เออ
น้อยหน่อย เอามากองน้ำเหรอ
แม่น มะกอก ม่วงกับกอก ไก่ชอนเนาะ แจ่วหวาน บ้านใดแล้วเนาะ คือจะกินส้ม เผ็ดๆ ส่งบาปส่งบาปแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ Let's go. โอ้อยู่เพื่อนจักบ่เนาะโอ้หางรถจอดอยู่ ทำหน่อยวะนะ จังเลยเนาะบัดนี้เนาะ โอ้นั่นนี่เนาะ โอ้ฟักกันแห้งหลายกว่าเก่าสิเก็บเมื่อก่อน ขอเด้อฟักกันแห้งเด้อ เห็นบ่ นอนอยู่ยังนอนอยู่ รถก็จอดอยู่ก่อนกลางเนาะทุกคน มานี่ต้อง ได้มาจอบเบิ่งป่าได้มาตะมิดนี่ หาอะไรข้าวว่าเอาคืนเบิดเดี๋ยวเนาะทุกคนป่าเพิ่น บ่ส่งยังก็ว่า แวะซื้ออ่าส้มมากินเนาะทุกคน มะกอกอุ้ยแจ่วเหนียวเนาะพี่น้องอืมเป็นตาแซ่บบ่ อืม อืม มาแอมหน่อยมาได้กินสมเด้อ บ่ได้มาหาเพิ่นประมาณสองอาทิตย์เนาะ ได้กระบะคำมาดินน้ำเพิ่น วางเบียร์ขอมา เจียวเหนียว ที่ก็มากอก
อะไรไม่ออกวะ อ่ะไปเลยชาวสวนเนาะ มาสวัสดี
สวัสดีไหมดิเอาดีๆดิ
สวัสดีทุกคน มาทุกคนพ่อกันใหม่แล้วมือ หลังจากไปพ่อกันหงแหละ ต้นแต่เช้า
มันไม่ใช่หรอ
อืม
เอาเจ๊บาน
เป็นเป็น
ฮะ
เป็นเป็น
ว่าเจ๊บ่เว้ย ได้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 เดือนมังกรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้
ฮะ ก็บ่ละ เห็นลงคลิปอยู่
เดือนก่อนผมได้ลงคลิป ผมกำลังมาลงวันเดือนนี่
โอ้ เดี๋ยวลงเดือนนี้เนาะ
อืม เดือนหน้าผม
เดือนหน้าได้ ยำถั่วมะม่วงอย่างนี่
ตัวหนุนคาม
เอาบ่บ่ได้มันบ่บ่มาหอยไปบอก คือคอยคิดว่ามันถ่วมหัวแถวนี่
มา
เจ้าจีนเขาบอกก็มองกันเลย
อาจจะคุกคามนั้น
หอตะวันกุซานเนาะ ข้าตะกองหรือข้างวะ ข้างว่าข้าตะกองไป อย่างสั้นๆจักหน่อย
ขาตั้งกล้อง ถ้าเรามีการสั่นก็
แสบแห้ง
<laughs>
ได้ไหมข้าตะกองจ้ะ
ไม่เลย
อืม
นี่ว่ะโอ้มันหักอะไรเลย อาตุดสามขา
อืม
มันหักเจ๊ใส่โกโก้ มันมีโกโก้เรียน
ใส่กระบอกกระโปรงนี่เนี่ยเนาะ
เรียนภาษา
จนตอนนั้นผู้ช่วงแล้วเนี่ย
ไม่เจ็บนะ
ซ้อม ไปบ่เตะบานน้ำข่อยมาแดง
มันไปไหน
มาชวนทำหน่อยไปเตะบานเนาะทุกคนมาแดง เขาเพิ่นสิไปนำบ่ ไปเตะบานเตะบานมาแดง
อืม
โอ้ไปออกกำลังกายแต่ว่า บ่ไปบ่
ว่า
บ่ไปเนาะ
ชวนไปหาผู้สาวไปอยู่ ชวนไปเตะบาน
อ้าวผู้สาวอยู่เดินเรียบกันนายหนึ่ง สาวอยู่เดินเตะบาน จะเลือกเอาเราได้จ้ะน้ำเสือเราได้ เขาอยู่ขอบสนามมันเลยเขาไปเชียร์ผู้บ่าวมันเลย
มันมีเฟซแล้วนี่
เอาวันนี้ก็สิได้กลับแล้วเนาะทุกคนเขามา เขามาแวะห้ำหน่อยส่วนไปเตะบานเนาะ ส่วนไปเตะบานก็บ่ไปสามเตะบ่เป็นเพิ่นว่า ที่จริงเดี๋ยวเขามาดีน้ำเพิ่นนั่นน่ะเนาะ กลับก่อน ไปเจอกันอยู่เรือนบ้านเนาะทุกคน เจอกันอยู่เรือนบ้านเด้อ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาหอดเดินแล้วเนาะเดินเตะบานอ่าสางคู่อยู่ปากเซ่เนาะ มาหอดผู้ที่ว่ามาหอดก่อนหมู่เลยเนาะมาเตะคู่หกโมงแต่ว่าตอนนี้กำลังหาโมงครึ่งเนาะ คู่หาโมงกำลังเตะ กำลังสีเบิร์ดคู่หาโมงแล้วทุกคน มันฮอมันฮอกล้องหนาตัวเป้า
ยัง
เสียเอ็มเนาะ กล้องหนาตัวเป้าฮะสองคนเพื่อน
ยูทูบเบอร์
สียิงจักลูกมาเนี่ยครับว่า
สอง
สองเขาบ่ยิงสองหน่วย
กูนี่แหละ
<laughs>
กองหน้าได้เซเบอร์หนึ่งได้กองหน้านี่
นี่ก็คือทีมเรา
เซเบอร์หนึ่งได้นี่
กล้องหนากล้องหนาแต่ว่าใส่เบอร์หนึ่งเนาะ
เสือกูบริษัทเสือเสือเนี่ยแต่เสือเนี่ย
เสือ เสืองามเนาะโปรโมทกันดิ โอ้เสืออยากงามเนาะเสือเนาะ หาไปแจ็คเด้อ ฮะ กูยิงก็แห้งกันยังอยู่เนาะ ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนต้องแข่งเนาะ
เขาบุหลาย แทงเขากลาง บักสองเตะแหละ
ถึกหน้าบ่ถึกหน้าเอิกถึกว่าถึกหลัง
ไปไปไปเอาน้ำหดปาก
รถตำเสาบ่
ยังตั้งเจ้า
สิแม่นแบบจั่งซี้แล้วก็หัวหน้าถูกเสา เลือดออกบ่
อ๋อวันนึงเนี่ยขั้นขั้นเราบลันออกบาน
บ่เข้า ไผหับ
เจ็ดศูนย์เนาะ
มันปวดบ่ เอามันปวดเอาเอาน้ำเย็นมากบมอยมันช้ำ
มามา
เย็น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 มันจะปวด
เอา
เย็นเย็น
เออ
เข้าไว้
แก้ไขตอบฟังของ สองสามมือโอ้ยยังอันนี้เยอะอยู่ตัวรถเก่า
ตอนนี้ก็เตะแล้วเนาะตั้งหนึ่ง เปลี่ยนยกทีมด้วยเนาะ กองหน้ากองหน้าสองคนก็เอาออกแหละ สกอร์อยู่ที่อ่าหนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งเสมอ
ครับอีนี่ดอกมาจอจอ โอ้ยจะใส่เต็ม
ตอนนี้ บ้านส่งมาให้แจ็คกี้แจ็คกี้เฮ็ดอะไรเตะขืน จังหวะนี้กองหลังเฮาสกัดขึ้นมา ไอวินดี้แล้วจะไรยิงเลยเนาะ
เขาหายแต่กูเขาบ่หาย
โอ้ยม จังหวะนี้ เป็นบ้านพร้าวเนาะทางเฮาเนาะ <laughs> โอ้คือว่าทางเฮาไหล จังหวะนี้ทางเฮาเลยเตะฟรีคิกเนาะจังหวะนี้ขาวหรือบ่ โอ้ย <laughs> โมโหเด้เนาะมึงยาลงไปเนาะ
ปล่อยให้กูทัน อ๋อก็หมดแล้วเอา สามเหลี่ยม
ทางเฮาเลยเตะมุมต่อเนาะ
คือกันมันเตรียมเตรียมแต่มันจะเปิดให้เขา
เปิดเข้าไป ติดบล็อก
นี่จังหวะยูทูบเบอร์
สกอร์สกอร์ตอนนี้ก็ ทางเฮานำอยู่เนาะสามต่อหนึ่ง จังหวะนี้ยิงด้วยบ่ โอ้ยสแลบโอ้ยเตะมุมอีกแล้วเนาะ เตะมุมอีกเทื่อนึงเปิดเข้ามาเรียบร้อยโอ้ยเกือบ
ศูนย์ปี ศูนย์ศูนย์
ทางเข้าเคลียร์เนาะ
เปลี่ยนเจ้าหานะเจ้าเข้าก่อนโดด
เปลี่ยนนะเปลี่ยนข่อยนี่นะเออ
จะตัดเอา เออ ตัดตัดตัด ตัดแน่ตัดแน่ จบเกม
ลงไปบางอย่างเตะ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 เจ้าหน้าที่อ่ะ
นาทีหนึ่งสองนาที
เบิดเวลาเนาะ ให้เราชนะดึงไว้
สี่
สี่หนึ่งเนาะ
แปดบ้าหนึ่ง ตั้งใจรอไอ้เหี้ย
เงื่อนเขาก็บล็อกสองโคตรบางอย่างนี่
โอ้ซัมสลาตัน
เปิดก็ถือว่าแน่
ลูกเนี่ยผู้เปิดบ่ได้แอดซิดไหนผู้แอดซิดให้ข่อยนี่
<laughs>
แลนมาหา บอกแลนมาแลนมา
โอ้ยเมื่อย เอาประมาณสามนาทีเมื่อยเลยแม่
เอาทุกคนตอนนี้ก็เตะบานไปเตรียมพอแล้วเนาะ ชนะทีมเขาเนาะสี่ประตูต่อหนึ่งเนาะทุกคน อ่าคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวไนนี่เด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้า